探してる何を求めている何かわからないままただ意味を欲しがる I still don't know why I'm here 今できること Just believe I will keep on fighting till I find a way. There's something that I miss.
อ่ะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม HSK Gamer ครับ และนี่เกม Knock Knock part ที่สี่ครับ <coughs> เราจะต้องมาเผชิญโชคครับ ผมอัดไปแล้วรอบนึงแหละ แต่ไฟล์เสีย หลับตา อืม แจ๋ว ได้เยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อย ทีนี้ผมพยายามจะไม่เปิดไฟ จะอยู่ในความมืด จะแบบเปิดสองสามห้องเงี้ย มาก็แอบ มาก็แอบ เดี๋ยวผมจะเปิดชั้นล่างอีก ห้องหนึ่งแล้วก็ไม่เปิดแล้วครับ แม่งเอ้ย เสียวชิบหาย อะไร ไม่ต้องมาให้กูเลยนะมงหม้อเนี่ย นี่ไงกูบอกแล้วไม่เอามงหม้อ ซ่อมอีกครับ โอ้โห ไม่ตกใจไฟสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ย พนักงานวงลำฟาวมาได้ไงวะ สัตว์เอ้ย ขนดากกระพือเลย อย่าเดินดังดิ กูไม่ควรไปเปิดอีกห้องนึงใช่ไหม เฮ้ย โล่งไปปะ เอาแล้ว เฮ้ย ไม่ออกมาสักทีอะ เปิดห้องนี้อีกห้องก็ได้ปะ เปิดห้องนี้เสร็จกูไปละ มีอะไรไหม ขอเป็นนาฬิกา เออ ไปแล้ว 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 ไม่อยู่แล้ว อ่า กูจะต้องผ่านให้ได้ด่านสี่เนี่ย ไม่ผ่านมันอยู่ไม่ได้เว้ย มา มากูแอบเลยเอาดิ Fucking the shadow มันเหมือนจะเช้าแล้วนี่หว่า เฮ้ย แต่แปลกนะ มันยังไม่มานะเนี่ย ผมก็จะพยายามยื้อออกไป โอ้โห มาไล่สัตว์ เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ยเงา ตกใจเงาตัวเองไปได้กูเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยปิดประตูแล้วไอ้สัตว์เอ้ยล็อกหาพ่องเหรอ กู เตรียมกดตัว อี เลย
You trapped to yourself.
เฮ้ย เวลาเดินเร็วๆหน่อยดิวะ พี่แหลมมือสั่นแล้วเนี่ย แง้มประตูหาพ่อเหรอ
Is there anybody home? Anyone at all?
อย่านะ อย่านะเว้ย มึงมากูแอบเลยนะ จะเช้าแล้วเว้ย จะเช้าแล้ว จะเช้าแล้ว มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยไฟห้องนู้นดับแล้ว ชิบหายแล้วไหมล่ะ หอกเอ้ย เร็วด้วย เร็วๆด่วนๆเลย มาเล่น Hide and Seek อะไรล่ะ มันอยู่ไหนอะ
They
เฮ้ย
are coming.
Coming here พ่อง Don't have anything เว้ย เข้าใจปะ ใครรู้วิธีซูมแบบปกติบ้างวะเฮ้ย เสียง ใครรู้วิธีซูมแบบปกติ ไม่ได้ เฮ้ย เราก็เดินไปตรงนี้ได้นี่หว่า อย่า
Do you hear? He is playing hide and seek by himself.
ไร ถึงมากูก็แอบอะ จบปะล่ะ เช้าเลยพี่แหลม พี่แหลมอดทนหน่อยพี่แหลม ด่านสี่จะผ่านแล้วพี่แหลม พี่แหลมเอ้ย พี่แหลม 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 พี่แหลม
I see you now.
เฮ้ย ตีพ่อง พี่แหลม กระโบนจัง เฮ้ย เฮ้ย ผ่านแล้วเว้ย แม่เจ้า ในที่สุดเราก็ผ่านด่านสี่มาจนได้ครับ เรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้เนาะอ๋อ ผมเล่นมาได้ครึ่งทางแล้วนี่หว่า เฮ้ย เราจะต้อง ไล่เก็บไปเวลานี้ไปนานเท่าไหร่ ห้องนี้สินะ ชิบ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  เราเดินไปไม่ปกไม่เปิดฟงเปิดไฟอะไรทั้งนั้นอะ เปิดห้องนี้ก็ได้ปะ เล่นมาได้ครึ่งทางแล้ว จะจบอยู่แล้ว อะไร คุณพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเอ้ยอยู่ห้องข้างใต้นี่เอง หวังว่ามันคงมีบันไดนะ ขออีกแล้ว มาส่งพิซซ่าไง เออ บ่นยังเลย อ่ะ ขยันพังกันจังวะ หลอดฟงหลอดไฟเนี่ย แม่งขยันพังกันจริง เราก็จะเดินไปครับจนกว่าจะเจอบ้าน โอ้ยแหลกแหลกแหลก เออเมื่อไหร่จะเจอบ้านวะ ตึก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  ตึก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  บ้าน คิดไงว่ามาสร้างบ้านอยู่แถวเนี้ย เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไร อืม เฮ้ย เจอแล้ว อ่า เจอบ้านแล้วเว้ย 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 ได้เวลาเล่น Hide and Seek อ่ะ อืม ครึ่งทางแล้วครับเนี่ย อีกไม่กี่ part ก็คงจะจบแล้วล่ะ นี่ part ที่สี่ เฮ้ยทำไมต้องตื่นห้องนี้ตลอดเลยวะ เชฟ ไอ้เหี้ย โล่งวะ ซ่อมไฟเลย หลับตาเว้ย อาจจะเป็นนาฬิกาก็ได้ครับ นาฬิกาจริงๆด้วย กดไปเถอะ อืม อืม อือหือ นี่แค่ knock knock นะเนี่ย เอาลาดแม่งจะขนาดไหนวะ ได้ข่าวว่าด่านนี้จะเจอ ตัวเราอีกตัวหนึ่งนะ แม่งเดินเท่าเราเลย เฮ้ยอะไร เอามาทำไมเนี่ย แอบไม่ได้ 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 เฮ้ย ห้องนี้ขึ้นได้ เฮ้ย นี่ อาจจะผ่านก็เป็นได้ ไปดีป่าวะ เปิดไม่ให้หมดอะ เปิดเยอะๆเลย โล่งเลยนั่นน่ะ มันดักด้านล่างนี่จบเลย ลงละ กูเปิดคอมทุกห้องยังวะ มันมาห้องไหน เฮ้ยหลับตา โอ้ ไอ้เหี้ย มาเร็วจังวะ โอ้ ไม่แอบ อุ้ย ปิดหาพี่ลงแล้ว เออ ควรลงไปข้างล่างดีไหมครับ ตรงนี้ไม่มีปะ
What is your name?
เฮ้ย กูชื่อฮิโซกะจบปะ โอ้ย แม่งเอ้ย ควรลงไปเปิดไฟดีไหมครับ ลงก็ได้วะ
You don't know how to keep the house.
ไหล ขึ้นบนก็ได้ มา มึงมากูก็ลง เอาไงเดี๋ยววะ จะผ่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งเป็นเกมที่ลุ้น โคตรลุ้นเลยครับ อยู่ข้างล่างนี่หว่า
Are you afraid?
เฮ้ย กูไม่ต้องการ ไอ้เหี้ยเวลาเดินเร็วๆหน่อยสิวะ มึงมากูกดตัว อี ก็เท่านั้นแหละ ผ่านก็ผ่าน เร็วๆ เวลามันก็ช้าเหลือเกิน จะปล่อยให้คลิปกูเป็นงี้เหรอ ไม่ได้เว้ย
I see you now.
เฮ้ ย ไม่สีเว้ย ไม่สีครับ แมว หาเอ้ย
Why? Hi.
โอ้ โห แม่ง มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย อย่าไปมองมันดิสัตว์ อย่าไปมองมันอย่าไปมองมัน อย่าเห็นอย่าเห็น อย่าเห็นอย่าเห็น ไอ้สัตว์เลิกมองกูได้แล้ว
You are missing the point.
เลิกมองกูได้ละเลิกมองกูได้ละ ไอ้เหี้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
Free.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ก็ ไม่ยังดีนะตาไว ไม่งั้นจะโดนนะ เวลาเราแอบนี่เวลาถอยหลังด้วยนะไอ้เหี้ยอย่าเห็นอย่าเห็นเห็นหัวเธอกูอย่าเห็นหัวเธอกูหัวล้านละหัวล้านละ อืมอย่าเห็นอย่าเห็นอย่าเห็น ไปไกลเลยไปไกลไปไป ไปสักทีดีวะ ไปผ่านไปผ่านไป ไอ้เหี้ยพูดอย่างอะไร ดี
I don't like it here.
เฮ้ย เออ
Why?
นี่ไง ใช้แม่งเลยนายกงนายกาเนี่ยเออผ่านแล้วเว้ย แน่จริงมึงก็มาดิ
Free.
มึงก็มาเออเช้าเว้ยเออเป็นไง พาสี่กูเป็นไงล่ะเออ ผ่านครับท่าน ผู้ชม อ่า มีโน้ตให้อ่าน นี่ครับมีรูปนาฬิกาด้วย ใกล้แสดงว่าใกล้จะจบละ อ่า ตื่นมาใน ห้อง เอาไว้มาต่อกัน part หน้าดีกว่านะเพราะว่า part นี้มันยาวละ โอเคอยู่ห้องโน้นนะฮะผมจะมาเล่นอีกที part หน้าครับ ใครสนใจครับก็หาซื้อกันได้นะครับแต่เกมนี้ผมโหลดของเถื่อนมานะ <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนสิยังจะได้เจอปืนนะครับสวัสดีครับ
I'ma kick the ballistics, so get this dick, I'ma live this life in the fast lane, moving at the speed of life, and I can't slow down. Only got a gallon in the gas tank, but I'm almost at the finish line, so I can't stop now. I don't really know where I'm headed, just enjoying the ride. Just gonna roll till I drop and ride till I.